สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้มา preview หนังสือเล่มใหม่ เล่มใหม่คือเล่มนี้ หนังสือสองเล่มนี้เขียนโดยผู้เขียนคนเดียวกัน พี่ปั้มก็จะแบบว่าอ่านชื่อไม่ถูกเลย ถ้าหากว่าใครสงสัยก็สามารถ ลองไปค้นหา Google ก็ได้ว่าอ่านว่าอะไร แต่ส่วนหนังสือเล่มนี้นี่ เป็นภาษาไอร์แลนด์ ก็น่าจะอ่านประมาณนี้ก็คือไปค้นใน Google แล้วGoogle ก็อ่านมาแบบนี้ว่า Viykaboda Viykaboda เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับอะไรเขาโจหัวเป็นชื่อย่อยว่า The Summoning of the Warlock and Sage การอัญเชิญของ Warlock แล้วก็ Sage Sage ที่หมายถึงนักปราชญ์หรือผู้รู้ สองเล่มเขียนในคนเดียวกันหนังสือนี้ก็จะออกเป็นหนังสือแนวหนังสือรูน อักษรรูน อักษรรูนสำหรับบางคนเขาเรียกหนังสือแนวนี้ว่าเส้นทางด้านซ้ายคำว่าเส้นทางด้านซ้ายหมายถึงอะไร ของรูนรูนเส้นทางด้านซ้ายก็หมายถึงการศึกษา รูนที่เกี่ยวกับพลังงานดั้งเดิม ก็คือพลังงานแนวของ ยักษ์น้ำแข็งยีเมีย แม่งัว อุดุมลา ก่อนที่จะมาเกิดเป็นก่อนที่จะแบบว่ามาถึงช่วง period ของเทพเจ้าโอดิน ก็จะหมายถึงช่วงเวลานั้นทีนี้อันเนี้ยเพิ่งได้มา แต่อยากบอกว่า หนังสือแนว Occultist หรือว่าหนังสือแนวเนี้ยแนวศาสตร์ลับ ซึ่งเป็นหนังสือไม่ได้แบบ mass product มากมาย เขาจะตั้งใจในการทำปก ปกสวยมากไม่ ถ้าใคร จะมีบางท่านคนไทยที่ซื้อหนังสือเล่มนี้ คุณจะรู้ว่าปก สวยมาก แล้วก็ ไม่รู้สิ เหมือนกระดาษเป็นหนังอะแต่มันไม่ใช่หนัง นี่คือปก เพราะว่าให้พี่ปั้มต้องมาไอ้นี้ก่อนพรีวิว เพราะว่าเดี๋ยวจะห่อปก แล้วจะแกะปกยาก หนังสือเพิ่งส่งมาเมื่อวาน หนังสือเนี่ยสั่งไปเป็นเดือนแล้วเพิ่งจะส่ง เพราะเขารอเหมือนกับแบบ restock ดู ว่ายังเหลือในสต็อกเท่าไหร่ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้สำนักพิมพ์ เขาฝากขายในหลายสำนักพิมพ์ สำนักพิมพ์ที่เป็นสำนักพิมพ์เชิง occult เนี่ยเขาจะเป็นพันธมิตรกันช่วยกันผลิต แล้วก็ช่วยแบบว่าต่างคนต่างผลิต แล้วก็แบบ เป็นตัวกลางในช่วยกันจำหน่าย จะได้แบบแพร่หลายให้ออกไปให้กว้างๆขึ้น ปกเหมือนกระดาษหนังค่ะพูดอธิบายไม่ถูกว่าเขาทำปกแบบไหน นอกจากปกข้างนอกแล้วมาดูปกข้างใน นี่คือหน้าปก วัสดุเดียวกันกับปกนอกอันนี้ ดูสิเห็นไหมสวยมาก ไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็จริงๆก็สมราคา 60 ยูโร ไม่รวมค่าส่ง สวยสวย300กว่าหน้า ส่งมาห่อกระดาษปกก็กล่องคล้ายๆกล่องของอดิโพสิตหรือว่ากล่องเวลาอเมซอนส่งหนังสือทั่วไปแข็งแรงอยู่ หนังสือหนา300กว่าหน้าเขาก็จะมีแบบภาษาน่าจะเป็นภาษาไอร์แลนด์ทางเหนือแล้วก็อันนี้เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ เว้นวรรค ช่องไฟเว้นวรรคดีมากแล้วก็ตัวหนังสือไม่เล็กตัวหนังสือใหญ่อ่านง่าย ยังไม่ได้อ่านเลยด้วยซ้ำไปนะเพิ่งได้มาก็เลยเอามาพรีวิวก่อน ถ้าเข้าใจไม่ผิด ก็จะเป็นการรวบรวมสัญลักษณ์ ของอักษรรูนที่เอามาบายหรือว่ามาผูกกัน เป็นน่าจะเป็น อักษรน่าจะเป็นรูนไม่แน่ใจว่าเป็นรูนเก่าหรือรูนใหม่บางอันเป็นรูนเก่าหลายหลายหลายอันเป็นรูนเก่าเขาจะมาอธิบายให้ฟังว่ารูนนี้ทำอะไรบ้างแต่ว่าไม่ได้สอนแนวคิดว่ารูนเนี่ยเขา ควรจะเอามาบายกันด้วยวิธีแบบไหนคือเขาไม่ได้อธิบายแบบนั้น เผื่อบางท่านสนใจแล้วก็ อยากซื้อดูเพราะว่าหนังสือที่เป็นชุดซีรีส์ของอันเนี้ยที่เป็นหน้าปกซ้ายเนี่ยรู้สึกจะทำออกมา2เล่ม ทำมาน่าจะมาสองเล่มก็คือเล่มนี้อันนึงเล่มหนึ่งก็Magician and Sexual หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องพลังงานฮอร์โมนพวกพลังงานทางเพศพลังงานกุณฑาลินีอะไรพวกนั้นแต่ว่าอธิบายในเชิงของไอร์แลนด์เหนือหรือในเชิงของอักษรรูน อันนี้ที่เขาบรรยายเอาไว้เขาก็จะบรรยายว่าหนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือเกี่ยวกับ practical การปฏิบัติ magic เวทมนต์โดยได้แรงบันดาลใจมาจาก ความรู้โบราณของทางไอร์แลนด์ ไอซ์ต้องพูดนี้ไอซ์แลนด์เหนือไม่ใช่ไอร์แลนด์ไอซ์แลนด์เหนือโบราณ แล้วก็แถบสแกนดิเนเวียซึ่งทั้งสองอันเนี้ยเขาเรียกว่า เป็นแหล่งที่มาของความรู้ โดยเฉพาะ ในเขาเรียกว่าบทกวีเดิมในเอ็ดดา ใน The Sage ในตำนานพื้นเมือง โดยที่แบบไล่ล่าหาความรู้ เขาเรียกว่าอะไร Pursuit of Knowledge การไล่ล่าหาความรู้แล้วก็เปลี่ยนความรู้ให้เป็นปัญญา ภายใต้ Nocturnal ก็คือ ยามเกี่ยวกับปัญญาเกี่ยวกับรัตติกาลพลังงานแห่งรัตติกาล ในแนวคิดของ ทาง ตำนานหรือวัฒนธรรมของนอร์ดิกทางเหนือ อันนั้นตัวคุณผู้เขียนเองเนี่ยก็จะ amplify ก็คือขยายความหลากหลายอันในมุมมองเกี่ยวกับ witchcraft วิธีของ witchcraft whisper ที่อธิบาย ผ่านเขาเรียกว่าอะไรนะเมื่อเขาศึกษาเรื่องพวกเนี้ยเขาก็น่าดูแล้วเนี่ยพี่ป้อมยังไม่ได้ศึกษาประวัติเขาเลยเขาน่าจะชำนาญเกี่ยวกับเรื่อง witchcraft ทางตอนเหนือด้วย เพราะนั้นพอเวลาศึกษาเรื่องอักษรรูน Primordium หรือว่าอักษรรูนพลังงานดั้งเดิมเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ยิน เสียงกระซิบของ ตำนาน witchcraft หรือ witchcraft โบราณที่เขาเคยเรียนมาแล้วพยายามอธิบายในมุมมองนั้นด้วย อันนั้นเล่มนี้ก็เหมาะกับคนที่สนใจรูนรูนทางเหนือรูนเกี่ยวกับตำนานของไอร์แลนด์เหนือสแกนดิเนเวีย การ approach หรือการเข้าถึงวิชาความรู้โดยผ่านมุมมองของ witchcraft การค้นหาเขาเรียกว่าจิตวิญญาณเขาเรียกเขาบอกเล่มนี้ก็จะบรรจุ spiritual key กุญแจทางจิตวิญญาณเอาไว้แต่ถ้าใครชอบหรือสนใจ ก็ลองหาซื้อได้ยังมีขายอยู่ยังไม่ได้หมด ตลาด สิ่งเนี้ยเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้อธิบายว่าไอ้วิธีเหมือนอย่างเงี้ย มาจากแนวคิดอะไร เป็นหนังสือที่น่าสนใจนะที่ว่ามองว่าเป็นหนังสือที่น่าสนใจ การออกแบบการรูปเล่มทำให้เห็นชัดเจน สวยงามนะมีความหนังสือแนวนี้จะมีความตั้งใจในการผลิตเพราะว่า จะได้เก็บไว้ได้นานแล้วก็ถ้า ก็จะมีนักอ่านหลายท่านที่แบบว่าเก็บไว้ดีมาก พอเก็บไว้ได้นานเข้าหนังสือพวกอะไรนั้นล็อตแรกๆ edition แรกๆที่มีลายเซ็นนักเขียนเนี่ยโหราคาแพงมาก อย่างนี้เขาก็จะมีอธิบายให้ฟังในมุมมองเขา ถ้าใครอ่าน กินกานุกิบเล่มนี้ แล้วชอบ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นแฟนคลับของผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็อ่านเล่มนี้ได้นะคะ แล้วก็สามารถสั่งอีกเล่มหนึ่งซึ่งเป็นซีรีส์ซึ่งชุดนี้มาออกมาสองเล่มด้วยกัน เป็นซีรีส์2เล่ม ผู้เขียนมีความตั้งใจแล้วก็สำนักพิมพ์ก็ตั้งใจมากในการทำหนังสือ ก็เอาหนังสือมาให้ดู อ่ะส่วนหลังฉากที่เห็น ก็จะเป็นดอกไม้แห้งซึ่งเตรียมมาไว้สำหรับใช้งาน ต้องตากให้แห้งจริงๆไม่งั้นพอใช้งานแล้วเขาจะขึ้นรา พี่ป้อมก็ว่าจะลองไปไมโครเวฟดูอบให้แห้งกว่าเดิมอันนี้ดอกรักพอเวลาทำแห้งนี่สวยมากเลยค่ะ ดอกกุหลาบ เวลาใช้งานในขวดน้ำมันเนี่ย ไม่ต้องการดอกกุหลาบกลีบใหญ่มากเกินไปเพราะว่า ปากขวด การปากขวดที่ทำน้ำมันเวทเนี่ยส่วนใหญ่จะเล็กก็จะใช้กลีบเล็กๆดอกแห้งอะไรอย่างเงี้ยโอเค ถ้าชอบนะคะเดี๋ยวจะ อัพแล้วก็ หมายถึงว่าหา Link ให้เผื่อแบบว่า ท่านไหนสนใจ ก็ซื้อหาอ่านได้ค่ะ โอเคขอให้สนุกกับการอ่านแล้วก็การค้นหาความหมายของรูน ขอบคุณมากค่ะ